สวัสดีครับแฟนๆ Ball Today ครับนำข่าวสารฟุตบอลที่น่าสนใจมาฝากกันครับในวิดีโอวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมครับวันนี้วันหยุดของหลายท่านเนื้อหาของยูไนเต็ด ยังมีบ้างในช่วงสุดสัปดาห์ครับอาจจะไม่เยอะเท่าวันธรรมดานะครับแต่ว่าก็นำมาฝากกันเช่นเดิมท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของ Ball Today ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเรื่องแรกเนี่ยหลายคนน่าจะได้เห็นข่าวบ้างแล้วครับเดี๋ยวนักเตะของแมนยูไนเต็ดชุดหลักจะทยอยกลับมาเริ่มต้นที่สัปดาห์นี้นะครับเราจะได้เห็นคริสเซริเซนกับลาบูสลุนเดินทางกลับมาที่แคริงตันฝึกซ้อมกับเพื่อนๆครับลุ้นว่าจะมีชื่อไปเจอกับอาร์เซนอลในเกมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่สหรัฐอเมริกาหรือเปล่านะครับส่วนขุมกำลังชุดเดิมๆเนี่ยยังอยู่กันครบครับก็เดี๋ยวคงจะมีชุดหมุนเวียนสลับแล้วก็ตัวจริงมาเล่นในเกมเจออาร์เซนอลซึ่งเป็นเกมใหญ่แล้วนะครับที่จะแข่งขันที่สหรัฐก็ได้เห็นหลายๆคนกลับมาครับส่วนตัวที่ยังไม่กลับมาเนี่ยก็คือนักเตะที่เข้ารอบลึกๆในฟุตบอลทีมชาตินะครับทั้งโคปาอเมริกาแล้วก็ยูโร สองพันยี่สิบสี่ อย่างที่กลับมาช้าแน่นอนก็คือไมนูลูกชออะไรพวกนี้ครับเช่นเดียวกับมาติเนสและการนาโชเดี๋ยวบรูโน่แฟนเดสดาโลนี่จะทยอยกลับมาในช่วงหลังจากนี้นะครับ อีกหนึ่งข่าวที่นำมาฝากกันครับหลายๆคนเห็นข่าวไปบ้างแล้วก็คือชิโดโอบีมาตินครับกองหน้าดาวรุ่งของอาร์เซนอล ที่ฟอร์มร้อนแรงมากเคยยิงลิเวอร์พูลสิบประตูนัดเดียวนะครับตอนนี้ยูไนเต็ดมั่นใจมากขึ้นที่จะคว้านักเตะจากอาร์เซนอลคนนี้มาได้ครับและก็คาดหวังว่าจะเป็นดีลที่เป็น wonderkid คนใหม่ของทีมครับตอนนี้การเจรจาคืบหน้าไปมากแล้วก็น่าจะปาดหน้าหลายทีมมาได้เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะทำสำเร็จในสัปดาห์ใหม่หรือเปล่านะครับเพราะว่าชิโดเนี่ยเป็นเพชรเม็ดงามในวงการฟุตบอลอังกฤษเลยได้รับการยกย่องจากทีมงานแมวมองทีมงานเขาหลายคนนะครับแล้วก็เขายังไม่ตอบรับ ข้อเสนอหรือว่าที่อาร์เซนอลยื่นให้ในเรื่องของทุนการศึกษาในทีมเยาวชนอายุแค่ สิบหก ปีเท่านั้นครับน่าจับตามองครับส่วนดีลกองกลางที่นำมาฝากกันวันนี้ครับหลายคนรอลุ้นทั้งดีลอูกาเต้นะครับดีล ราบิโอและดีลอัมราบัตก็นำมาฝากกันไม่สั้นไม่ยาวเกินไปครับดีลราบิโอแม้ว่าสื่อระดับกลางๆถึงล่างจะบอกว่ายูไนเต็ดคุยคืบหน้าไปมากแต่ว่าฟาบริซิโอโรมาโน่บอกเองเลยว่ายังไม่ได้ถึงขั้นสูงครับอาจจะเป็นการคุยเผื่อๆไว้เพราะว่าราบิโอเนี่ยเป็นนักเตะฟรีเอเย่น ไม่มีค่าตัวนะครับจ่ายให้ค่าเหนื่อยนักเตะก็ซ้อมอยู่ ซ้อมเดียวอยู่นะครับรอเรียกความฟิตแล้วก็ดูว่าจะมีข้อเสนอจากทีมไหนมาพิจารณาบ้างนะครับส่วนดีลอัมราบัตยูไนเต็ดแจ้งทางฟิออไปแล้วว่าจะไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาดถ้าจะเอาคงต้องเจรจากันแล้วก็อาจจะเป็นตัวเลขที่พยายามบีบลดลงมาเพราะว่าอัมราบัตเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวจะมีรายงานตัวกลับไปที่ฟิออนะครับเพราะว่ากำลังจะเข้าสู่ช่วง pre-season ของทีมอิตาลีกันบ้างแล้วนะครับส่วนอูกาเต้ ที่เอามาฝากกันเลยก็คือมีปัจจัยหลายอย่างครับที่จะทำให้ยูไนเต็ดปิดดีลนี้ได้มากขึ้นหรือว่าเร็วมากขึ้นจากที่นักข่าวใน อังกฤษบอกนะครับรวมถึงในฝรั่งเศสด้วยเพราะว่าตอนนี้ครับเปเชไม่ได้เล่นแค่ดีล กองกลางอย่างเจาเนเวสของเบนฟิก้าแล้วนะครับ พวกเขาสามารถที่จะโน้มน้าวใจให้วิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ย say yes หรือว่าตอบรับที่จะมาที่เปแอสเชแล้ว เพราะฉะนั้น สอง ดีลนี้น่าจะเป็นดีลที่เข้มข้นที่เปแอสเชจะเอามาในช่วงสัปดาห์หน้าครับ น่าจะมีการพูดคุยขั้นสูงหรือ advance talk เข้าไปที่ สองสโมสรทั้งเบนฟิก้าแล้วก็นาโปลีนะครับ ถ้า สอง ดีลนี้ผ่านฉลุยเปแอสเชคว้ามาได้เนี่ย พวกเขาน่าจะต้องรีบขายอูกาเต้ครับเพื่อเรื่องของการเงินแล้วก็เอาเงินฝั่งขาเข้าเข้ามาด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องว่างของราคายังอยู่ห่างกันเล็กน้อยที่ยูไนเต็ดต้องการจะจ่ายแล้วก็เปแอสเชต้องการจะได้ไปครับ เดี๋ยวดูว่ายูไนเต็ดจะเร่งดีลสำเร็จหรือเปล่าในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมครับหรือไม่อย่างช้าก็ช่วงสิงหาคม คิดว่าน่าจะมีดีลใหม่ก่อนในช่วงเล่นคอมมูนิตี้ชิลด์อีกสักหนึ่งดีลครับแล้วไปลุ้นดีลซ่อม หรือว่าดีลเสริมเพิ่มเติมในช่วงก่อนปิดตลาดในช่วงปลายสิงหาคมนะครับ วันนี้ขอบคุณมากที่เข้าไปติดตามครับสำหรับแฟนๆ Ball Today ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ